ทีเนี้ยวัวควายจะกินที่ไหนต่อไปมันก็ หากินตามคลองตามบางทีก็หลังอันนั้น
ครับผม
หลังคลองน้ำอย่างเงี้ย
อืม แต่แปลกนะ
อืม
แถวนี้เขาไถกันเร็วกันเหลือเกินทำไมไม่ยอมให้เก็บให้วัวกินบ้างผมแปลกใจนะ
อืม เออนี่เห็นไหม
อ่า
เริ่มไถดะกันหมดแล้ว
จะรีบไถไปไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เออ
แปลกไหมคุณอา
อืม
เขาไม่ได้เลี้ยงวัวครับหรือว่ายังไง
เขาไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาไม่รู้หรอก
อืม มันยากนะการที่จะหาฟางหาหญ้าให้วัวกินเนาะคุณอานะ
ครับ
แล้วก็ดู
อย่างน้อยก็เมษาแล้วค่อยไถดะกัน
อ่าใช่ใช่ใช่ครับอันนี้มันเร็วเกินไปเนาะ
อืม
ถ้าไถทุกคนนี่หมดเลยนะที่ผูกวัวเนาะ
ว่า
ดูแลไม่ดีพอ
ครับ
มันก็ไม่เหลืออะไรไม่ได้อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเราให้เลี้ยงให้เขาไม่พอ
อืม ตกลงวัวตัวใหญ่นี่เลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายครับคุณอา
แต่ผมว่าเลี้ยงยากกว่าวัว
กระโดน
ครับ เพราะว่าผมเลี้ยง วัวตัวเล็กๆสมัยแต่ก่อนมันพ่อแม่เราเลี้ยงมาแต่ก่อนแบ่งให้เรามาน่ะ
ครับผม
ผมชอบแบบนั้นดีกว่า
ทำไมถึงชอบครับคุณอา
คือหนึ่งขายง่ายราคาก็ไม่สูงเกินไป แล้วก็ นี่ไง
อ่า
ไอ้บัวแดง
ครับผม
นี่นะ
ราคาไม่สูงเกินไป
อืม
ขายง่าย
ขายง่ายแล้วมันก็อ้วนด้วยไง
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
คุณอาชื่ออะไรครับ
ชื่อนายลิใจเลดีครับ
นายลิเนาะ
ครับ
ครับผมมาคุณอาพาไปดูวัวหน่อยครับ
อืม
คุณอาเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้เลี้ยงมาตั้งแต่ มีแฟนมาแล้ว
<laughs> มีแฟนคนไหนครับนี่คนล่าสุดหรือคนทุกวันนี้
<laughs> คนทุกวันนี้ <laughs> นะครับ
คนทุกวันนี้นะ คุณอาเลี้ยงวัวมานานแล้วใช่ไหม
นานแล้วครับ
เลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ไม่ได้ใส่เชื้อแต่ มีรูปโลตัวหนึ่ง
มีรูปหล่อตัวหนึ่ง
ครับเพิ่งออกมา
อ๋อ ครับผม เลี้ยงธรรมชาติไหม
ธรรมชาติครับธรรมชาติแบบนี้แหละ
ไล่ให้กินตามทุ่งนาเนาะ
ครับไล่กินตามทุ่งนา
ครับ ให้กินอะไรบ้างครับคุณอา
ก็มีเกี่ยวฟางก็ ธรรมดาเลยครับ
ฟางกับหญ้า
ครับฟางกับหญ้าก็ธรรมดา
หัวอาหารล่ะครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีครับไม่ได้ ผมไม่ใช้หัวอาหารครับ
ไม่เน้นเลย
ไม่เน้นเลยครับ
คิดว่าคุ้มไหมถ้าซื้อหัวอาหารให้กิน
ถ้า ให้คิดว่า ถ้าเรามีเงินทุนพอน่ะผมคิดว่าคำว่าคุ้มอ่ะมันก็คุ้มนะ
โอ้ดีมากเลยครับคุณอา
แต่ว่า แบบเรา บาทเราไม่ค่อยมีนะ
ครับผมชาวบ้านเราเนาะ
ก็เลี้ยง
ชาวบ้านเราจริงๆนะ
ชาวบ้านเราจริงๆเลี้ยง
คือเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยจริงๆ
หญ้ากับฟาง
ครับหญ้ากับฟาง
เช้ามาให้กินอะไรครับคุณอา
เช้าก็เอามาผูกอย่างนี้แหละผูกปล่อยทุ่งหรือวัวปล่อยทุ่งอย่างนี้
อ๋อ ครับผม ผูกให้กินตามธรรมชาติเลยเนาะ
ครับ
ต้องฉีดยาถ่ายพยาธิต้องอะไรไหมครับ
อันนั้น ลูกเขาเป็นอันนั้นแล้ว
เป็นคนฉีดได้
ครับเป็น
ปศุสัตว์อาสา
ครับ
อ๋อลูกสามารถที่จะฉีดยาให้ได้แล้ว
ครับ
ครับผม
ผสมพันธุ์ก็ได้
ผสมพันธุ์ได้เลยเหมือนกันอ๋อ
ครับแต่ผมมอบให้เขาหมดแล้ว
โอ้
ทรัพย์สินสมบัติล่ะผมมอบให้เขาหมดเลย
โอ้หายากนะพ่อตายแบบนี้นี่
<laughs>
<laughs> แม่คุณพ่อตาเนี่ยให้ลูกเขยลูกสาวหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วทุกวันนี้ทำไมยังได้เลี้ยงอยู่ครับทั้งนั้น
ก็ช่วยลูกไง ก็ แม็กบอกว่าคำว่าช่วยลูกล่ะ
อืม
มันคิดเยอะนะ
ครับผม
น่ะเนี่ยเราช่วยลูกถ้าเราไม่ดูอ่ะวัวมันจะล้มแล้วมันจะตาย อันเสียดายเวลาที่เราจะเลี้ยงดูน่ะมันเยอะ
ครับ
นั่นแหละ ก็ให้ทั้งควายทั้งวัวเขาควายก็อยู่ทางนู้น
อื มครับผม
วัวก็อยู่นี่
ครับผม
อืม วัวก็6-7ตัวแล้ว
ครับผม แต่ผมชอบนะที่คุณอาบอกว่าอยากช่วยลูก
ครับ ก็ ผมก็แก่แล้วอย่างน้อยก็ได้ช่วยลูกสักนิดหนึ่งก็ดีอย่างเงี้ย
อ่า แบ่งเบาภาระเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ให้ลูกเขาก็ทำงาน
ครับผม
ทำอัดฟางเกี่ยวข้าวก็เรื่องของเขาไปเราก็ช่วยดูแลเขาไป
ครับผม
อย่างนี้อ่ะ
คือเราช่วยได้ในส่วนหนึ่งที่เราทำได้เนาะ
อ่ะ ใช่ครับผม
อ๋อ
เออ
ก็แสดงว่าทำหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างสมบูรณ์เลย
เออใช่
ช่วยเหลือลูกหลานเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
วัวผมมี6-7ตัว
ครับผมเอาออกมากี่โมงครับ
ถ้าออกมา ผมต้อง พูดเรื่องจริงเลยนะ
อ่า
ต้องทำกับข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยออกมาประมาณ9 โมงหรือ10 โมงนี่แหละครับ
ครับผม
แล้วก็เอามาผูก ก็ เลี้ยงทุ่งอย่างนี้แหละเลี้ยงทุ่งจริงๆเลยนะไม่ได้ว่า
อืม
เราจะไป อันนี้นะ
ครับผม
เราเลี้ยงทุ่งแบบปล่อย
ธรรมชาติเนาะ
ครับ
ครับผม
ธรรมชาติจริงไม่เลี้ยงหัวหารไม่เลี้ยงหัวหาร
อืม มีกากน้ำตาลมีดำบ้างไหมครับ
ไม่มีครับไม่
ไม่มี แล้วคุณอาได้ปลูกหญ้าปลูกอะไรไหมครับเนี่ย
ปลูกอยู่ในบ้าน
อ๋อ พอไหมครับหญ้าที่ปลูกที่บ้านเนี่ย
คำว่าพอไม่พอเราวัวต้องวัวควายตั้ง10 กว่าตัวเนอะ
ควาย10ตัว
ไม่ต้องวัวทั้งควาย10กว่าตัวครับ
สิบกว่าตัว อ๋อแสดงว่าอาหารก็ไม่พอแน่นอน
ใช่ครับผม
แล้วแก้ไขยังไงครับที่คุณอา
แต่ผมก็ ไล่ตามทางนี้เนี่ยควายน่ะ
อ๋อ
ควายก็ไล่ไปตาม เราคงนาเรานี่แหละ
ครับผม
เราก็ไล่ไปอย่างงี้
คือไล่ให้กินตามอย่างนี้เลย
ครับ
อ๋อ
ไล่ไปตามอย่างนี้เลย
ไล่ทั้งวันเลยใช่ไหมครับนี่ดูทั้งวันเลยใช่ไหม
ไม่ถ้าไอช่วงไอที่เขาหว่านข้าวหว่านไม่ช่วงเขาหว่านข้าวเราก็เลี้ยงไปอย่างนี้เลยเราก็
เกี่ยวข้าว
ไล่ไปตามคลองไปเลยอย่างนี้ไง
ครับผม พูดถึงไอ้ถนนเส้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ครับผม
มันสามารถที่จะเลี้ยงได้เลยนะ
ใช่
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าผมคนเดียวนะเขามีหลายคนที่เขาก็เลี้ยงไล่คลองเหมือนกัน
อ๋อ
บางทีเขาก็ถ้าเรามาถึงนี้ก่อนเขาก็
ขยับไปโน่น
ไล่ นะครับอ๋อ
อ๋อแบ่งเส้นทางกัน
อ่าแบ่ง
อ๋อ โอ้ผมว่าดีนะทั้งนั้นนะ
คือ ครับ
ครับผม แล้ววัวนี่ส่วนมากนี่ผสมพันธุ์ยังไงครับคุณอา
วัวคือจะ ไอพ่อคอยแบงค์เนี่ย คือดองของตาน่ะของอาน่ะ
ครับผม
คือเขาจะเป็นคนผสมก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้
อ๋อ ครับผมแล้วส่วนมากเราผสมยังไงครับทั้งนั้น ผสมตัวหรือผสมเทียม
ผสมตัว ผมให้มัน เหมือนกับอันนี้นะ
ธรรมชาติ
ครับ
อ๋อ
มาให้แบบ วัวกระโดน ถึงจะเราจะเอาตัวใหญ่มาน่ะเราเงินเลี้ยงไม่พอน่ะ ราคามันก็ถูกเหมือนเดิม
โอ้คำพูดดีๆนะ
อืม
คุณอาคือถ้าต่อให้มีวัวใหญ่ๆแค่ไหน
ใช่ ถ้าเราเงินทุนไม่พอนี่ไงวัวผม
อ่า
นั่นน่ะไอ้
ครับผมมาพาไปดูครับที่คุณอาทิ้งไว้เมื่อกี้ก็คือว่าต่อให้เรามีวัวใหญ่ๆแค่ไหน
ไม่ใช่
ถ้าดูแลไม่ดีพอ
ครับ
มันก็ไม่เหลืออะไรไม่ได้อะไรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเราให้เลี้ยงให้เขาไม่พอ
อืม ตกลงวัวตัวใหญ่นี่เลี้ยงยากหรือเลี้ยงง่ายครับคุณอา
แต่ผมว่าเลี้ยงยากกว่าวัว
กระโดน
ครับ ผมว่าผมเลี้ยง วัวตัวเล็กๆสมัยแต่ก่อนเหมือนพ่อแม่เราเลี้ยงมาแต่ก่อนแบ่งให้เรามาน่ะ
ครับผม
ผมชอบแบบนั้นดีกว่า
ทำไมถึงชอบครับคุณอา
คือหนึ่งขายง่ายราคาก็ไม่สูงเกินไป แล้วก็ นี่ไง
อ่า
ไอ้บัวแดง
ครับผม
นี่นะ
ราคาไม่สูงเกินไป
อืม
ขายง่าย
ขายง่ายแล้วมันก็อ้วนด้วยไง อันนี้แม่ ลูกครึ่ง
แม่ลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
<laughs> ลูกครึ่งลูกครึ่งไทยบ้านผสมบราหมันเนาะ
เออ
สายพันธุ์นี้ก็อย่าเป็นลูกผสมแล้วนะคุณอาเนาะ
เป็นลูกผสมครับเป็นลูก
เริ่มที่ตัวใหญ่ๆขึ้นแล้วเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ผมจะมีแบบวัวตัวเล็กมี
อ่า
นี่วัวตัวเล็ก
ครับผมอ๋อตอนนี้คุณอา
นี่
เป็นวัวไทยบ้านเริ่มต้นเลยนะ
ครับ
อันนี้จากพ่อแม่เลยนะ
จากพ่อแม่เลย
แสดงว่าไม่ได้ซื้อวัวมาเลี้ยงเลย
ไม่ได้ซื้อคือพันธุ์ตั้งแต่ พ่อตาให้มาผมแต่ผมไม่ได้เอาแต่ผมให้ลูกสาวหมดแล้วลูกชายผมก็แบ่งไปหมดแล้ว
อืม ครับผม อ๋อ
แบ่งเท่ากันหมดแล้ว
ครับผม
นั่นแหละควายก็แบ่งเท่ากันวัวก็แบ่งเท่ากัน
อื ม
อันนี้ผมแค่ช่วยเลี้ยง
ช่วย เลี้ยง
ใช่ครับผม
อ๋อ
ให้เลี้ยง
หายากนะคุณอานะ บางคนเขายังเก็บไว้ให้ตัวเองนะ
<laughs> เออ น่ะแต่ผมให้เขาหมดคือผมไม่อยาก
อืม
ให้เขาว่าผมว่ามาอยู่บ้านเขาแล้วมาเอาทรัพย์สินเขาไปอีกผมไม่อยากแบบนั้นเลยผม
อืม ครับผม อย่างน้อยเราก็ทำให้ลูกเนาะ
ครับ
ครับผม
เออก็ ลูกก็เลี้ยงเราดีเนาะ
อ๋อโชคดีของเราหลายหลายอย่างเลยเนาะ
อืม ครับ
คุณอาครับแล้ววัวตอนนี้ราคาถูกนะ
ครับทุก
ได้ขายบ้างยังครับ
อย่างลูกสาวถ้าผมบอกให้ลูกสาวขายบอกว่า จะหาขายเป็นพวงไปเลยอย่างเงี้ยว่าผมบอก
จะ
เขาบอกว่าเขาไม่ขายเขาก็ เออเขาก็มีตังค์ไงพอแต่เลี้ยงเราแหละ
อ๋อครับผมที่บอกว่าจะขายเป็นพวงไปเลยคือยังไงครับคุณอา
คือแบบเราถ้าขายแบบยกคอกไปเลยอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมาเลี้ยงดู
อืม
อันนั้นแม่วัวซื้อมาใหม่มาจากบ้านอังกัน
ซื้อเท่าไหร่ครับคุณอา
5,000
แม่วัวซื้อมา5,000
ครับ
ไหนพาผมไปดูหน่อย
นี่ไง
นี่ไปดูใกล้ๆหน่อย
เขา <laughs>
ตัวละ5,000 บาท
ครับคือเขาติดหนี้ลูกสาวไงเขาจ่ายค่าดอกไง
ทำไมมันถูก อ่า ครับผม ตัวละ5,000 บาทนะคุณอา
นี่บัวแดง
อ๋อ
ลูกชายเนี่ยท้องป่า
ท้องป่า
เออ
ท้องป่าก็ไม่เสียหายเนาะ <laughs> สวยเหมือนกันนะ
เออ <laughs> แต่เขาแรกก็ว่าเอาสามตัวเขาขอแค่ตัวหนึ่ง
ทำไมถึงอยาก ว่าแลกอย่างนั้นครับคุณอา
คือ เขาดูว่ามันโฉลกมันสวยไงเนี่ยไง
ตัวไหน
เนี่ยตัวนี้ไง
อ๋อ เขาบอกว่าลูกวัวของเราสวย
อืมแต่ของเขาแบบ เหมือนไอ้ตัวเล็กๆอย่างนี้นั่นนะ
อ๋อ ครับผมแต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะโครงสร้างดีเนาะ
อืมครับ
ครับผม ไหนตัวไหนที่คุณอาซื้อมา5,000 บาทครับ
นี่ไง
ตัวนี้นะ
ครับ
โอ้ยแสดงว่าวัวราคาถูกมากนะ
ครับถูก
เป็นโชคดีของคนเลี้ยงเหมือนกันนะถ้าใครอยากเลี้ยงวัวช่วงนี้นะ
<laughs>
<laughs> ซื้อของถูกได้เลี้ยงนะ
แต่ ไอ้ช่วงนี้นะมันถูกแล้วแหละแต่ว่า ไอ้พอถึงนาที่ นี่ บ้านเราน่ะเห็นแค่อันนี้อย่างนี้อะ คือป้าไหมคนก็ไม่เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายปึ๊บปั๊บไทยดะหมดแล้ว เออ
อ๋อ
ทีเนี้ยวัวควายจะกินที่ไหนต่อไปมันก็ หากินตามโคลงตามบางทีก็หลังอันนั้น
ครับผม
หลังคลองน้ำอย่างเงี้ย
อืม แต่แปลกนะ
อืม
แถวนี้เขาไถกันเร็วกันเหลือเกินทำไมไม่ยอมให้เก็บให้วัวกินบ้างผมแปลกใจนะ
อืม เออนี่เห็นไหม
อ่า
เริ่มไทยดะกันหมดแล้ว
จะรีบไถไปไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
เออ
แปลกไหมคุณอา
อืม
เขาไม่ได้เลี้ยงวัวครับหรือว่ายังไง
เขาไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาไม่รู้หรอก
อืม มันยากนะการที่จะหาฟางหาหญ้าให้วัวกินเนาะคุณอานะ
ครับ
แล้วก็ดู
อย่างน้อยก็เมษาแล้วค่อยไทยดะกัน
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับอันนี้มันเร็วเกินไปเนาะ
อืม
ถ้าไถทุกคนนี่หมดเลยนะที่ผูกวัวเนาะ
บะ
ยากมากเลยนะ
ยากเลย
อืมแต่ว่าเขาก็กินดีนะไอ้วัวไทยบ้านนะ
เออ
กินฟางเป็นกำเลยนะคุณอา
เออ
อันนี้ท้องไหมนี่
น่าจะมั้ง
น่าจะมั้งใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่าซื้อมาด้วยเงินราคา5,000 บาท
อืมราคาต่อดอก
ต่อดอกนะ
ครับ
อ๋อ ก็ถูกต้องแล้วเนาะมีหนี้ก็ต้องใช้กันเนาะ
ครับ
ครับผมไม่ได้เงินก็เอาสิ่งของมาแทนแหล้วเนาะ
<laughs>
โอ้สวยนะผู้ชมครับ5,000 บาท วัวสาวหรือเปล่านี่ น่าจะ
มีแม่ลูกแล้ว
แม่ลูกแล้วใช่ไหมครับ
มีลูกแล้ว
อืม
เอา ตั้งลูกมันมา ลูกมันยังไม่ยานมดีแล้วมั้ง
ครับผม
ก็เอามา
ครับผม
คือราคาต่อรองเรื่องตังค์น่ะเราคุยกันยากเนาะ
อืม
ถึงเวลาเก็บเราก็ต้องเก็บใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่นี่ก็เอามา
ก็ถูกต้องแล้วมีหนี้ก็ต้องใช้แหละเนาะ
ครับ
ครับผม แล้วคุณอาครับ ตั้งแต่เลี้ยงวัวมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
มีผมเคยมีวัวล้มตัวหนึ่ง
เป็นยังไงครับคุณอา
คือมันเป็นโรคอะไรไม่รู้แต่มันตายในคอกแต่ผมก็ได้ราคาอยู่ที่35,000
ตายในคอกนะ
ครับ
แต่ว่าได้35,000
ครับคือผมขึ้นทะเบียน
ได้จาก
ไอ้อะไรนะ
เกษตรกร
ครับไอ้กู
อันนี้คือวัวตัวใหญ่ๆนะคุณอานะ
อืม
อันนั้นคือวัวตัวเล็กๆที่เราชอบนะ
อืม อืม
ถ้ามีโอกาสเลือกนี่คุณอาอยากจะเลี้ยงตัวใหญ่ลองดูไหมหรือว่าไงหรือว่าไม่ชอบ
ไม่ชอบผมชอบแบบวัวแบบ ไอ้ตัวเล็กๆที่เนื้อแน่นๆน่ะมันจะขายง่ายแล้วก็
อืม
มันจะดีกว่า
ครับผม
มันเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายนะ
มันเลี้ยงง่าย
ทำไมคุณอา
ถ้าวัวตัวใหญ่อย่างเงี้ยถ้าเราให้อาหารไม่กินไม่พอเนี่ย ก็มีแต่ล้มอย่างเดียวแหละ
อืม
นะนะนะ
เออเหมือนที่คุณอาเขาบอกนะว่าถ้าวัวผูกเชือกกับวัวปล่อยเนี่ยมันจะชนกับวัวผูกเชือกนะ
ใช่ครับ
แล้ววัวผูกเชือกเนี่ยจะโดนอันตรายเลย
อืม
อ๋อนี่เห็นกับตาเลยเนาะ
เนี่ยบัวแดงผม
ครับผม
เนี่ยหนึ่งตัวแรกสามตัวเนี่ย
ทำไมถึงว่างั้นคุณอา
อ๋อเขาดู มันสวยมั้ง
อ๋อ
เออ
เขาขอแลกเลยนะ
อืม
โอ้โห
จุลงับเด็กเนี่ย
วัวเรามัดเชือกนะแต่วัวคนอื่นเลี้ยงปล่อยเนาะ
อืม
ผู้ชมครับใครจะไปเชื่อเนาะว่า
อืม
วัวที่ท้องธรรมชาติจะให้ลูกสวยเนาะ
<laughs>
อ๋อ แสดงว่าไม่ต้องผสมเทียมแล้วนะผมว่านะ
ใช่
ธรรมชาติดีที่สุดแล้วเนาะ
ผม ผมไม่ชอบเออ เพราะว่าโครงสร้างมันใหญ่เวลามันผอมไปน่ะโอ้ดูน่าเกลียดมาก
อืม
ถ้าเป็นวัวกระโดนเราบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยถ้ามันอ้วนแล้วมันอ้วน
อ้วนอยู่ยาวเลยเนาะ
จำเลย เอออ้วนแน่นอยู่เลย
ครับผมไม่ต้องเดือดร้อนว่าจะต้องไอเขาเรียกว่าอาหารเสริมเนาะ
อืม อืมใช่ครับผม
เลี้ยงแบบธรรมชาติจริงๆได้เลย
อืมเรื่องธรรมชาติ
แต่สังเกตดูวัวที่ปล่อยนี่ก็คือวัวไทยบ้านที่อ้วนนะ
อืม
ใช่ไหมคุณอา
ใช่
ไอตัวนั้นที่เดินมาก็ไทยบ้านนั่นน่ะ
เออ
สีแดงที่เดินมานะ
เออ
อ่า
ลูกวัวผมมั้ง
ครับผมอ้วนอยู่เนื้อทุกตัวจริงๆเนาะ วัวกระโดนเราเนี่ย